สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องใหม่พารวยเนาะค่ะ มื้อนี้ใหม่ก็มีแนวทางฮานอยหรือว่าหุ้นของปู่ดำแสนสิริมาฝาก FC เนาะค่ะ ใหม่ก็เพิ่งตามอีกเนาะค่ะ เดี๋ยวใหม่จะเอาให้เบิ่งเนาะค่ะว่ามีตัวใดแน่เนาะค่ะ สำหรับฮานอยปู่ดำแสนสิริเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ ก็เป็นฮานอยหรือว่าหุ้นของปู่ดำแสนสิริเนาะค่ะ เลขวิ่ง วิ่งนี่ก็จะมี 4 กับ 0 กับ 2 เนาะค่ะ แล้วก็สองตัวก็จะมี 42 40 20 เนาะค่ะ สามตัวก็จะมี 024 824 524 เนาะค่ะ สำหรับ FC ท่านใดมักก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ นี่เนาะค่ะ นี่ก็เป็นสำหรับแนวทางของปู่ดำแสนสิริเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ใหม่ก็ได้เอามาฝาก FC เนาะค่ะ สำหรับ FC คนใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆ จากทางช่องใหม่พารวยเนาะค่ะ ใหม่ก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามและรับชมช่องทางใหม่พารวยเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ ก็ได้เอามาฝาก FC หาคลิปเด็ดๆ ดีๆ มาฝาก FC เนาะค่ะ เนาะค่ะ เว้าถืกเว้าผิดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC นำเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ ใหม่ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนเนาะค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้ใหม่พารวยเนาะค่ะ ใหม่ก็ขอขอบคุณ FC เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ ใหม่ก็ต้องขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ